สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องการหมุนรอบตัวเองของดาวเคราะห์ในระบบสุริยะกันครับ ดาวเคราะห์ในระบบสุริยะทุกดวงล้วนแล้วแต่มีการโคจรไปรอบๆดวงอาทิตย์ และพวกมันเนี่ยก็มีการหมุนรอบตัวเองไปด้วยนะครับสองอย่างนี้เนี่ยมีความ แตกต่างกันนะฮะระหว่างการโคจรกับการหมุนรอบตัวเอง การโคจรเนี่ยขอให้ทุกท่านลองนึกถึงการไปเวียนเทียนที่วัดแล้วเราก็เดินนะครับไปรอบๆโบสถ์อย่างนี้อันนี้คือการโคจรนะฮะส่วนการหมุนรอบตัวเองก็เหมือนนักบัลเล่นะครับหรือนักสเก็ตน้ำแข็งที่เขาหมุนรอบตัวเองนะครับหมุนรอบตัวเอง ดาวเคราะห์ส่วนใหญ่จะมีการหมุนรอบตัวเองที่สอดคล้องกับทิศทางการโคจรรอบดวงอาทิตย์ของพวกมัน ลองนึกภาพนะครับ ดาวเคราะห์ทุกดวงเนี่ยโคจรรอบดวงอาทิตย์แบบนี้นะสมมุติว่าเป็นการโคจรแบบทวนเข็มกันแล้วกัน ดาวเคราะห์ส่วนใหญ่ไม่ใช่ทุกดวงนะครับ ก็จะหมุนรอบตัวเองในลักษณะทวนเข็มไปด้วย นะ ซึ่ง มันจะมีดาวเคราะห์แปลกๆอยู่บางดวงที่ไม่ได้หมุนในลักษณะเดียวกับที่ส่วนมากเขาทำนะฮะก็ออกจะผิดปกติผิดชาวบ้านไปบ้าง นั่นก็คือดาวศุกร์กับดาวยูเรนัส ก่อนเราจะไปดูรายละเอียดของความแปลกประหลาดเกี่ยวกับการหมุนรอบตัวเองของดาวศุกร์กับดาวยูเรนัสเนี่ยนะครับ ผมอยากให้ทุกท่านรู้จักกับคำคำหนึ่งก่อนก็คือคำว่า axial tilt ซึ่งมันก็คือแกนหมุนรอบตัวเองของดาวเคราะห์ต่างๆนะฮะผมจะยกตัวอย่างให้ทุกท่านเห็นภาพง่ายขึ้นก็แล้วกัน นั่นก็คือลูกข่าง ลองนึกถึงลูกข่างครับ เวลามันหมุนเนี่ยมันก็จะมีแกนอยู่แกนหนึ่งที่มันเสียบเข้าไปกลางลูกข่างแล้วลูกข่างก็หมุนติ้วติ้วรอบแกนนั้น นั่นแหละครับ axial tilt หรือแกนหมุนรอบตัวเองของดาวเคราะห์นะฮะ ทีนี้ มันก็มีแกนเนี่ยมันก็จะมีการเอียงมากเอียงน้อย ซึ่งมันจะเอียงมากหรือเอียงน้อยเนี่ยก็คือการที่มันทำมุมมากน้อยแค่ไหนกับแกนตั้งฉากนะครับ ซึ่งเจ้าแกนตั้งฉากเนี่ยนะฮะมันตั้งฉากกับระนาบการโคจรของดาวเคราะห์ต่างๆ นั่นเอง ดาวพุธซึ่งเป็นดาวเคราะห์ที่ใกล้กับดวงอาทิตย์ที่สุดเนี่ยนะครับ axial tilt หรือแกนหมุนรอบตัวเองของมันเนี่ย ทำมุมประมาณ0องศา หรือจะเรียกว่าตั้งฉากกับระนาบการโคจรของดาวเคราะห์ต่างๆ ก็ว่าได้นะฮะจริงๆก็ไม่เชิงศูนย์สักทีเดียวนะครับ ก็ประมาณ1ใน 30 องศานะครับ แต่มันก็โอ้โหน้อยมากอะ่ะคือประมาณศูนย์ได้เลยไม่น่าเกลียดนะฮะ ส่วนดาวเคราะห์อื่นๆที่ไม่ใช่ดาวพุธนะครับ ตั้งแต่ โลกอังคารพฤหัสเสาร์เนปจูนเนี่ยเหล่านี้เนี่ยก็เอียงมากเอียงน้อยแตกต่างกันไป แต่ว่าที่มันน่าสนใจก็คือดาวศุกร์เนี่ยที่มันเอียงประมาณ 177 องศานะครับ 177.3 องศา ซึ่งหลายท่านอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมเลขมันแปลกๆแบบนี้ล่ะนะครับทำไมเราไปบอกว่ามันเอียงโอ้โห 177.3 องศาเนี่ยนะทำไมเราไม่บอกว่ามันเอียงแค่ 3 องศาล่ะ ผมจะใช้อุปกรณ์เป็นล้อเนี่ยนะครับในการช่วยยกตัวอย่างเพื่อความเข้าใจ สมมุติว่าล้อเนี่ยหมุนอย่างนี้นะครับแล้วมันก็คือการหมุนของดาวเคราะห์ก็แล้วกัน สมมุติว่าการหมุนเนี่ยคือดาวเคราะห์เนาะการหมุนดาวเคราะห์หมุนแบบนี้เนี่ย axial tilt เนี่ยนะครับแล้วก็กำเข้าไปแบบนี้ แล้วก็นิ้วโป้งชี้ขึ้น axial tilt ก็ชี้ขึ้นแบบนี้นะครับ ทีนี้ ถ้าดาวเคราะห์หมุนแบบนี้เนี่ยก็คือ0องศานะครับถ้ามันเอียงออกมาประมาณนี้ก็อาจจะบอกว่าเป็น45องศาถ้าเอียงแบบนี้ก็อาจจะบอกได้ว่ามันเอียง90องศาแต่ดาวศุกร์เนี่ยมันเอียงเกิน90องศาลงมาจนเกือบจะเป็น180องศาอยู่แล้ว ถ้าเรามองเนี่ยนะครับมันก็จะกลายเป็นว่าดาวศุกร์เนี่ย axial tilt มันชี้ลงนะ หรือมันหมุนสวนทิศกับดาวเคราะห์อื่นๆส่วนที่ดาวยูเรนัสเองเนี่ยแกนหมุนของมันก็ทำมุมประมาณ 97.8 องศากับแกนตั้งฉากลองนึกภาพนะฮะอันนี้0 97.8 นี่ก็ ลงมาจาก 90 นิดนึงประมาณนี้แล้วกันนะมันก็คล้ายๆกับการหมุนแบบแกนมันก็จะออกแนวนอนๆไปนะฮะนอนๆไปกับระนาบการโคจรซึ่งก็แปลกประหลาดเนาะ ทีนี้ถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับก็มีสมมุติฐานต่างๆกันนะฮะแล้วก็นักดาราศาสตร์เนี่ยเขาก็มีการสร้างแบบจำลองเพื่ออธิบายว่าเอ๊ะสมมติฐานเนี่ยมันถูกต้องและมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรเนาะอย่างดาวศุกร์เนี่ยนักดาราศาสตร์ก็เชื่อว่าการหมุนกลับทิศของมันเนี่ยเป็นผลมาจากแรงเสียดทานของชั้น mantle หรือ mantle friction ประกอบกับ atmospheric tidal เนี่ยผมจะขออนุญาตยกไปในคลิปถัดๆไปก็แล้วกันแต่เอาเป็นว่า มันก็เป็นสมมติฐานหนึ่งที่พยายามนำมาอธิบายว่าดาวศุกร์เนี่ยทำไมเขาถึงหมุนกลับทิศ แล้วก็ทุกวันนี้เนี่ยนะครับจริงๆก็ยังมีแบบจำลองอื่นๆนะฮะรวมทั้งสมมติฐานอื่นๆถูกนำเสนอขึ้นมาใหม่ๆอยู่เหมือนกันนะ ส่วนการหมุนแปลกๆของดาวยูเรนัสเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ว่าในอดีตกาลนานนมมาแล้วเนี่ยนะครับดาวยูเรนัสเนี่ยมันเคยถูกชนด้วย อุกกาบาตหรือวัตถุบางอย่างที่โอ้อาจจะมาจากแถวระบบสุริยะรอบนอกอะไรพวกนี้ซึ่งมันมีอยู่เยอะแยะเลยเนาะมันถูกชนเข้าไปนะครับพวกอุกกาบาตพวกอะไรเงี้ยพอชนปุ๊บเนี่ย พอชนแรงๆเข้าเนี่ยจากที่เดิมที่มันหมุนตั้งฉากดีๆมันก็อาจจะ นอนลงมาแบบนี้นะหรือมันอาจจะถูกชนหลายๆครั้งต่อเนื่องอันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับส่วนจะเป็นอย่างไรเนี่ยอันนี้ก็ต้องศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมกันต่อไปและเนี่ยเป็นหนึ่งในสาเหตุที่นักวิทยาศาสตร์ต่างๆเนี่ยเขาพยายามที่จะส่งยานอวกาศไปเก็บข้อมูลเพื่อที่สมมติฐานเหล่านี้นะครับว่าอันไหนถูกอันไหนผิดเนี่ยเขาจะได้รับการยืนยันสักทีส่วนโลกของเรามีแกนหมุนที่เอียงประมาณ 23.4 องศาซึ่งการเอียงของแกนหมุนของโลกเนี่ยนะครับมีความสำคัญมากเพราะมันทำให้โลกของเราเนี่ยมีฤดูกาลนะ ถ้าโลกของเราไม่เอียงนะครับโลกคือตั้งฉากขึ้นมาแบบนี้แบบดาวพุธเนี่ยโลกของเราก็จะไม่มีฤดูกาลอย่างที่เราสังเกตได้ทุกวันนี้อย่างแน่นอนนะ การเอียงเนี่ยมันส่งผลให้เวลามันโลกโคจรไปรอบๆดวงอาทิตย์ ช่วงเวลาต่างๆนะฮะเวลาโลกไปอยู่ในตำแหน่งต่างๆเนี่ย พื้นที่รับแสงรวมทั้งช่วงเวลาในการรับแสงของแต่ละช่วงในแต่ละปีเนี่ยมีความแตกต่างกันนั่นเองนะครับ ซึ่งที่มันน่าสนใจเพราะว่าโลกของเราเอียงประมาณ 23.4 องศา ส่วนดาวอังคารซึ่งถัดออกไปหน่อยเนี่ยนะฮะเอียงประมาณ 25.2 องศา ก็ห่างกันแค่ 2 องศาโดยประมาณนะครับ ดังนั้นบนดาวอังคารก็ต้องมีฤดูกาลด้วยเช่นกัน และในอนาคตการทำความเข้าใจเกี่ยวกับฤดูกาลบนดาวอังคารเนี่ยก็มีความสำคัญมากต่อภารกิจที่ถ้ามนุษย์เราจะไปอยู่หรือ colonize ดาวอังคารอย่างซีเรียสจริงจังแบบที่คุณอีลอน มัสก์เขาใฝ่ฝันไว้นะครับไอ้ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องศึกษากันต่อไปว่าสภาพอุณหภูมิหรือสภาพ ฤดูกาลต่างๆบนดาวอังคารเนี่ยแล้วก็การหมุนแกนหมุนของดาวอังคารและสภาพอื่นๆเนี่ยมันส่งผลต่อฤดูกาลมากน้อยแค่ไหนอย่างไรตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องศึกษากันต่อไปในอนาคตและนี่คือเรื่องเกี่ยวกับแกนหมุนรอบตัวเองของดาวเคราะห์ในระบบสุริยะครับ สำหรับท่านใดที่ฟังการเล่าเรื่องของผมแล้วอยากจะลองอ่านหนังสือของผมดูนะครับผมก็ แนะนำหนังสือเล่มนี้ครับภาษาจักรวาลประวัติย่อของคณิตศาสตร์เขียนโดยผมเองนะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการตอบคำถามที่มาที่ไปต่างๆในโลกคณิตศาสตร์ที่หลายท่านอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนนะครับรวมทั้งเช่นว่าทำไมมุมในวงกลมเนี่ยทั้งวงกลมเนี่ยรวมแล้วมันต้องได้360องศานี่ก็จะอธิบายให้ฟังถึงสาเหตุนะฮะทำไมเราต้องเรียนวิชาแคลคูลัสหรือว่ากฎพื้นฐานที่ใช้สร้างเอกภพเนี่ยมันคือกฎอะไรอย่างนี้เนี่ยนะก็จะบรรจุอยู่ใน ภาษาจักรวาลซึ่งผมก็ได้เขียนเรียบเรียงไว้ในหนังสือเล่มนี้หมดแล้วนะฮะราคา330 บาทสามารถหาสั่งซื้อได้ใน Shopee Lazada ร้านชื่อว่า Great Stuff นะครับก็ลองไปหาดูนะครับร้านนี้ก็มีหนังสืออื่นๆของผมด้วยนะลองดูกันแล้วกันนะครับสำหรับท่านที่สนใจสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังนะครับสวัสดีครับ